และนี่คือ challenge ลูกโป่งระเบิดตกพื้นตายครับผมผู้เล่นนะครับจะต้องทำการประคองลูกโป่งทีละคนนะครับถ้าใครทำตกพื้นคนนั้นจะต้องโดนลงโทษนะครับผมสำหรับผู้ชนะ นี่คือรองเท้า by Bie The Ska ครับทีมงานเราจะต้องแย่งชิงกันนะครับถ้าใครชนะถึงจะได้ไปนะครับผม บี้เดอะสกา ถ้าใครชนะถึงจะได้ไปนะครับผมนี่คือรองเท้านะครับ by บี้เดอะสกาครับรองเท้านะครับทุกคนดูถุงนะฮะนี่ถุงมันจะเป็นลายรองเท้านะครับนี่ครับรองเท้านะครับเบามากนะครับเบาเบาแบบเบาเบาแบบ
อุ้ยโห
เบาไม่รู้จะเบายังไงนะทุกคนแล้วก็นุ่มนะครับนุ่มนุ่มแล้วแน่นนะนุ่มแล้วแน่นนะครับไม่ใช่นุ่มแล้วใส่ไปนานๆมันย้วยไหมนะครับนุ่มแน่นนะครับใส่สบายแล้วก็กันน้ำใส่สบายยังไงดูทรงมันรับกับเท้าดูนะดูเท้าผมนะฮะนี่เห็นป่ะ รับกับเท้านะครับใส่สบายมากนะครับ
พี่อันนี้คนแพ้ก็คือไม่ได้เลยครับ
คนแพ้ไม่ได้ผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รองเท้านี้ไปครับ
กูไม่ยอมเท่
ต้องบอกว่ารองเท้านี่รักษาสุขภาพเท้าด้วยครับผมเราทำแบบ limited edition มีจำนวนน้อยมากนะครับ สองพัน คู่เท่านั้นครับผมราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับอันนี้ราคารวมส่งแล้วครับผมสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท the ska shop ครับผม
ผมแพ้ผมก็ซื้ออะ
ถ้าพร้อมแล้ว อ่ะมาดิเท่เท่ครับเท่อ่ะโอเคมาครับมาครับโอเคครับโอเคมาครับ โอเค นะฮะตกห้ามตกพื้นนะตกสิ่งของได้ ไอ้เท่ ผู้ชนะเท่ตาย อันนี้รุ่นเฮฟวีเวทครับ รองเท้าไซส์เบอร์สิบเอ็ด มีที่ตั้งเยอะตั้งแยะมันเล่นไหน เฮ้ยไฟดับไฟดับ ไฟดับ ไฟดับแล้ว เอาแก่แล้วเหรอ ตีแล้วตีแล้วผู้ชนะเอ้า อันนี้รุ่น super welterweight ครับผมรองเท้าเบอร์เก้านะครับ พร้อมไปก่อน
I believe I can fly.
เร็วมาก
นี่ขนาดขาเป๋นะครับทุกคน
ดูดิ โอ้โหใส่เลย
เฮ้ยใส่แล้ว เฮ้ย ใส่แล้วมันเท่ขึ้นมาทันทีทุกคน
และรุ่นเฮฟวีเวทครับผมรองเท้าเบอร์สิบเอ็ดครับมาครับ
พังหมดแล้ว ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ไม่สู้นะครับ
สู้สุดแล้ว สุดแล้ว
และนี่คือรุ่น lightweight ครับผมรองเท้าเบอร์เก้าครับ เอาดิเอาดิห้ามตกลงพื้น นิ้วลองดินิ้วลองเลยลองนิ้วลองลองลองไปทางอื่นลองไปทางอื่นนิ้ว ไปไปผู้แพ้ไปผู้แพ้ และนี่คือรุ่น middleweight ครับรองเท้าเบอร์เจ็ดนะครับผม
พร้อมครับ เริ่ม
สุดยอดผู้ชนะครับผม ไปตกรอบ รุ่นแฟนเทอร์เวทครับผมรองเท้าเบอร์เจ็ดครับผม ชนะครับผม เดี๋ยวเราไปถ่ายอินเสิร์ตโฆษณารองเท้าแบบสวยๆกันครับ บี้เดอะสกา